หมอตี๋ สาธิตปิตุเตชะ ยอมรับแล้ว สถานการณ์โควิดในอีก เจ็ด วันข้างหน้า อาจจะมีผู้ป่วยโควิดรอเตียง ตายที่บ้านเพิ่มอีก เพราะเตียงไม่พอ เร่งขยายเตียงเพิ่ม พร้อมใช้มาตรการรักษาตัวที่บ้านและชุมชน เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ภายหลังที่ประชุมร่วมกับกรมการแพทย์ วันนี้ผู้ป่วยที่เข้ามาในระบบมีทั้งตรวจเชิงรุกและเข้ามาในโรงพยาบาล ซึ่งในกรณีที่มาโรงพยาบาล แสดงว่าต้องมีอาการถึงเดินเข้ามา ดังนั้นคิดว่าจะต้องมีผู้ป่วยอีกจำนวนหนึ่งที่ยังอยู่ที่บ้าน ซึ่งในที่ประชุมในวันนี้มีความกังวลถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบ เจ็ด วัน อาจจะมีผู้ป่วยรอเตียงแล้วเสียชีวิตอยู่ที่บ้านอีก นายสาธิตกล่าวต่ออีกว่า ที่ตนออกมาพูดแบบนี้เพื่อสะท้อนให้ประชาชนเห็นภาพก่อน ในขณะนี้รัฐบาลพยายามทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อหาเตียงในแต่ละส่วน เพิ่มเตียงทั้งสีเหลือง สีแดง ไอ ซี ยู สนาม อย่างไรก็ตามมาตรการที่เตรียมไว้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ในระยะเวลา เจ็ด วันถึง สิบสี่ วันนี้ เพราะต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชนด้วย อย่างไรก็ตาม หากการจัดหาเตียงในพื้นที่สีแดง สีเหลือง มีมากขึ้น และกระบวนที่เราทำนั้นเกิดผลในทางบวก ก็จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น
อาจจะมีผู้รอเตียงเสียชีวิตนะภายในระยะเวลาสั้นๆนี้ แต่ถ้าเกิดการ activate เตียงในสีเหลืองสีแดงมากขึ้น และกระบวนการที่เราทำแล้วมันมันเกิดผลในทางบวกนะครับ มันก็จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามในช่วงระยะเวลาเจ็ดวันนี้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นต้องขอโทษคนไข้ครอบครัวผู้ต้องสูญเสียนะครับ พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำนะครับ นี่ทุกคนทำเต็มที่หมายความว่าเดินหน้าเต็มตัวหมดแล้วนะครับ
ต่อให้เตียงอ่ะมันมีเพียงพอนะ แต่แพทย์อ่ะมันเพิ่มขึ้นอีกไม่ได้แล้วนะ หมอตี๋เอ้ย แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์อ่ะมันมีจำนวนจำกัด ตอนนี้ผู้ป่วยที่ออกมานะครับ ถ้าเป็นผู้ป่วยหนักเนี่ย สิบ คนเนี่ย ก็จะสามารถจัดสรรเตียงให้เขาได้แค่เพียงสองคน แล้วอีกแปดคนที่เป็นผู้ป่วยหนักเนี่ย ก็รอเตียงอยู่ที่บ้าน เป็นการรอความตายนี่ผู้ป่วยหนักนะเว้ย คุณจัดหาเตียงให้เขาได้แค่สองคน ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะมีเตียงเพิ่มขึ้นอีกไหม แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าจะมีบุคลากรทางการแพทย์อะมาดูแลผู้ป่วยเพิ่มไหม ผู้ป่วยพวกเนี้ยที่เป็นผู้ป่วยหนักอะแม้แค่วันเดียวเขาก็รอไม่ได้แล้วนะ ด้านรองปลัดสาธารณสุขสะอื้นรับว่าสุดจะวิกฤตเตียงไม่พอ ขอบคุณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อายุรแพทย์ สี่ สาขาที่เข้ามาช่วยเหลือ งานดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระดมแพทย์พยาบาล ไอ ซี ยู ทั่วประเทศร่วมด้วย หมอธงชัย เสียงสะอื้นขณะประชุมชี้แจง รับวิกฤตจริง เตียงไม่พอ ขอโทษและขอบคุณที่เข้ามาช่วยดูแลผู้ป่วยโควิด วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นายแพทย์ธงชัย กีรติหัตถยากร รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ประชุมชี้แจงแนวทางปฏิบัติงานของอายุรแพทย์และแพทย์เวชบำบัดวิกฤตสนับสนุนภารกิจของโรงพยาบาลสนาม โดยมีอายุรแพทย์ สี่ สาขาจบใหม่ ได้แก่ อายุรแพทย์ทั่วไป อายุรแพทย์ปอด อายุรแพทย์โรคติดต่อ และแพทย์เวชบำบัดวิกฤตเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน โดยแพทย์พวกนี้เป็นแพทย์ที่ยังไม่จบการศึกษานะ ก็คือให้ส่งมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลต่างๆ นายแพทย์ธงชัยกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือและสะอื้นเล็กน้อย ในตอนหนึ่งว่าต้องขอโทษและขอบคุณแพทย์ที่มาช่วยกันในวันนี้ ต้องเรียนว่ากรุงเทพและปริมณฑลสีแดงและวิกฤตจริงๆ มีผู้ป่วยเสียชีวิตที่บ้าน ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือ หลายคนคิดว่าทำไมต้องเป็นตัวเอง แต่ต้องขอความร่วมมือจริงๆ ซึ่งคณบดีแพทย์ต่างๆ ก็เห็นว่าคุ้นเคยกับการเรียนที่กทม และเป็นมือดีที่สุด ซึ่งปีนี้ยอมรับว่าเป็นสายพันธุ์ที่เราคุมยาก กระจายไปทั่ว วันนี้เอาไม่อยู่จริงๆ เลยต้องเกณฑ์พวกเรา ต้องขอบคุณจริงๆ พร้อมขอโทษด้วย นายแพทย์ธงชัยกล่าว
อย่าฝากพวกเรานะครับเราจะดูแล คนไข้ให้ดีที่สุด วันนี้ขาดจริงๆฮะ เราไม่อยากเห็น คนไข้นอนตายอยู่ที่บ้าน ไอซียูเราไม่มีเลยฮะ ขาด ใส่คิ้วเราหาไปไหนไม่ได้ นะฮะ วันนี้ต้องกราบขอบคุณ น้องๆทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือ นะฮะผมเชื่อว่าหลายคนยังคิดว่าทำไมต้องเป็นฉัน นะฮะ ทำไม ไม่เอาคนอื่นมา ทำทำไม ต้องเป็นเรา นะอันนี้ขอความร่วมมือจริงๆนะฮะ เหตุผลที่เราเอาเฉพาะในกลุ่มกทมเพราะเราคุยกับอาจารย์ อาจารย์บอกเองนะตรงนี้ดีที่สุดแล้วฮะเพราะน้องคุ้นเคยนะครับอยู่ที่กทม เรียนอยู่ที่กทมนะครับ ไม่ว่าจะอาจารย์ปิยะสกลนะครับคณบดีเราประชุม อี โอ ซี ทุกวัน ปีกว่าแล้วฮะ เรื่องการจัดการปีที่แล้วเราก็ทำได้ดีนะครับแต่ปีนี้ มันเป็นสายพันธุ์ที่เราคุมยากมาก กระจายไปทั่วหมดนะครับแล้ววันนี้ก็เขาเอาไม่อยู่จริงๆนะฮะ วันนี้เลยต้องเกณฑ์ พวกเรานะครับต้องขอบคุณ ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็พร้อมกับขอโทษพวกเราด้วย นะครับก่อนหน้าที่พวกเราจะมาเนี่ยเราระดม ขออาสาสมัครนะครับไปทำที่บุษราคัม ดูสีเหลืองเป็นโรงพยาบาล ขนาด สองพัน เตียงวันนี้จะขยายไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย เตียงเป็น สามพัน เตียงถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยครับ ใช้ Impact เมืองทองธานีนะครับ มาทำนะครับเช่าเขาเพื่อที่จะดูแลคนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับสามารถให้ไฮโฟได้นะครับให้ออกซิเจนได้ ทั้งนี้ผมเชื่อว่าเป็นประวัติศาสตร์ของพวกเราที่ท่านรองสุระได้บอกแล้วนะครับ ชั่วชีวิตนี้เราไม่เคยผ่านสงคราม โลกครั้งที่สอง แต่วันนี้เรากำลังผ่านสงครามโรค นะครับซึ่งทั่วโลกกำลังสู้กับมันอยู่ นะครับวันนี้ใครก็หลุดพ้นไม่ได้ นะครับต้องต่อสู้กับมันหมด
นี่ก็ถือว่าสุดๆแล้วอ่ะเพิ่มเตียงขึ้นมาเนี่ยจะเอาเท่าไหร่ก็ได้อ่ะ แค่มีเงินอ่ะ แต่บุคลากรที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันเต็มที่ตอนนี้ก็ได้แค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คน ซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอจบใหม่ เป็นหมอที่ยังไม่จบ ที่ยังเรียนอยู่เงี้ยให้ไปใช้ทุนก่อนอ่ะก็คือเต็มที่แล้วแม็กซ์สุดๆอ่ะใครจะไปเชื่อว่าประเทศไทยจะพามาพังถึงวิกฤตเช่นนี้ได้อีกแล้วโควิดก็ยังคุมไม่อยู่หยุดไม่อยู่เลยอ่ะทำนิวไฮได้ทุกวัน วันนี้ตายอ่ะเสียชีวิตอ่ะหกสิบเอ็ดรายอ่ะถือว่าสูงที่สุดแล้ว และยังสูงขึ้นอีกทุกๆวัน ติดเชื้อ หกพันแปดสิบเจ็ด คนผู้ป่วยสะสมกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น คน โอ้โห พุ่งไม่หยุดจริงๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถร่วมพูดคุยกันได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ